วันนี้แสงจ้ากับโจเซฟจะมาเสริมสวยก่อนไปกรุงเทพด้วยกันค่ะ
ฟังไม่ผิดค่ะทุกคนโจเซฟจะไปกรุงเทพกับเราด้วย
วันนี้เพื่อนหนูจะมาต่อขนตา จะต่อขนตาทรงอะไรไปตีมาเร็วไปตีมาเร็วไป
ก็ส่งไออุ่นไปจัดการเด็กค่ะทุกคน
พูดเยอะใช่ไหมจัดการเลย
เอากดจริงนะกดจริงนะนะ
แล้วอยู่ดีๆโจเซฟก็มาถึงพอดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำเล็บกันแล้ววันนี้ก็ดีค่ะทุกคนฝนไม่ตกวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก
บรรยากาศ แล้ว
พาคนมาด้วย
ใช่พับเพื่อนสาวมาด้วย อุ้ยหลอกเล็บ วันนี้เพื่อนหนูจะมาต่อขนตา ใช่ไหมน้องเซฟจะมาต่อขนตาใช่ไหม
ต่อทรงอะไรทรง
จะต่อขนตาทรงอะไร
อยากจะบอกว่าวันนี้แสงจ้าเลือกลายที่แบบคนดูเลือกนะคะแสงจ้าให้โหวตใน
คือ
IG นะคะมี4แบบ
ประมาณกี่ชั่วโมงคะพี่
สอง
กูบอกว่ากี่ชั่วโมงนะ
ชั่วโมงเดียว
หลอกว่าหลอกว่า
นั่นแหละทุกคนแสงจ้าให้โหวตใน IG ใช่ไหมคนดู40,000 กดลายนี้ไปแล้ว12,000 ทำไมคนกดเยอะจังไปรอดูกันเลยค่ะทุกคนว่าลายจะสวยจึงจับใจจูไหมจะเข้ากับแสงจ้าไหมลายนี้
คน ทำ แล้ว
เหมือนกันเลยนะตอนเนี้ย
เออ
เล็บเหมือนกันแล้ว แค่เคลือบเงาปุ๊บก็เหมือนกันเลยอันเนี้ย
คือโจเซฟมันจะชอบคิงนะคิงหนาค่ะทุกคนว่าตัวเองเล็บสวยมาก
แต่ว่าไม่ได้เดินบริการดีค่ะ
มือแสงจ้าไม่ว่างก็เป็นมือที่3ให้แสงจ้าดูทำหน้าแต่ว่าไม่ได้ค่ะหิวก็หิวค่ะไปกินไปค่ะสั่งของเซเว่นมากินกันค่ะเพราะว่าหิวไม่ไหวแล้วต่างคนยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงคนตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะสวยไหมแสงจ้าก็คือพอใจมากและชิลมากนะทำร้านเนี้ยแล้วนะทุกคนเป็นไงสวยป้าคือสีถูกใจมากพี่เขาจะขอถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคนคือพอใจมากค่ะทุกคนราคาเข้าถึงง่ายมากเลยนะเทียบกับกรุงเทพราคาที่นี่คือย่อมเยาสุดๆอะทุกคนแสงจ้าจะทำสีนี้บ่อยๆค่ะคือชอบมากสบายนิ้วด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าปกติแสงจ้าจะติดอะไรเยอะมากรอบนี้ไม่ติดคือสบายมากอะไรเกี่ยวเลยค่ะทุกคนใช้ชีวิตสะดวกสบายจริงค่ะ1แบงค์ม่วงมีทอนค่ะ
แล้ว แต่ ค่ะ ทุก เสร็จ เดี๋ยว คน คือ เลิศ รู้สึก แสง ไม่ต้องกลัว คือ รา ถูกไม่ถูกอะทุกคน
ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนหิวมากขอกินอีกนิดหน่อยค่ะอันนี้คืออร่อยจริงค่ะในเซเว่นถูกมาก
แล้ว
สีเล็บหนูเป็นไง
ก็สวยดีอะ
เออ สีนี้สวยเนาะ ทำแม่เดี๋ยวพาไปทำ
โอ้
มันคืออะไร AK อ่ะเต้นเมลอนเร็ว เมลอนอีกเมลอนเมลอนเลย
เราก็ต้องแยกกับโจเซฟแล้วนะทุกคนพรุ่งนี้โจเซฟก็จะไปอยู่ที่กรุงเทพกับเราด้วยไปอยู่ด้วยไม่ถึงอาทิตย์นะคะทุกคนโจเซฟก็ต้องกลับมาเรียนเหมือนกันอนาคตไม่แน่นะคะทุกคนเดี๋ยวแสงจะไปเรียนมกรุงเทพก่อนไม่ถูกใจมพิบูลเจอเหรอ
วัน แต่ อนาคต ทำ
เออ มันกลับ บอกแล้วให้นอนก็ไม่นอน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วอยู่ตรงถ้ำสะเดา มีผีบ้างเปล่าก็ไม่รู้